Hmm? Hmm?
การเลี้ยงปลาเป็นหนึ่งในบทเรียนการศึกษารูปแบบบ้านเรียนที่ผู้ปกครองแทรกเนื้อหาวิชาการให้แก่เด็กหญิงวัย
You can count? No? Finish?
4 ขวบในอำเภอเมืองเชียงใหม่
How many fish
ครอบครัวนี้เลือกทำบ้านเรียนเพราะสอดคล้องกับวิถีชีวิตและความต้องการของลูก
carry? Hmm?
แต่การขออนุญาตไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 กลับล่าช้าจนล่วงเลยเข้าสู่ภาคเรียนที่ 2
เจ้าหน้าที่ก็จะอ้างว่า คุณยื่นช้า แล้ว มันมีช่วงระยะเวลาหนึ่ง ที่ทางเขตทางเจ้าหน้าที่เอาเอกสารผมไปดองไว้2 อาทิตย์ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า2 อาทิตย์เนี้ย เขาเอาเอกสารผมไปทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเลย ก็ เนี่ยครับก็อยากถามเขาเหมือนกันเหมือนที่ผมเคยอยาก จะถามนะแต่ผมก็ไม่กล้าถามว่า ถ้าลูกผมหลุดระบบพวกคุณรับผิดชอบได้ไหม
สวัสดีครับ
อันนี้พ่อต้องทำ
ไม่ต่างจากครอบครัวในพื้นที่อีก 3 ครอบครัว
เขาเรียกว่าทำสกอร์ให้กับนิทาน
เดี๋ยวให้เด็กถีบเป่านะ
ที่พบปัญหาเดียวกัน
ครับ
หนึ่งในนั้นคือเด็กชายวัย 7 ปีชั้นป.1 ผู้ปกครองเชื่อว่าสาเหตุที่ล่าช้าเป็นเพราะเน้นใช้รูปแบบการเรียนรู้จากสิ่งรอบตัวและดนตรี
การเรียนรู้บ้านเรียนเนี่ย ผมเชื่อว่าให้มันมีประสิทธิภาพมันก็ต้องเป็นไปตามวิถีที่เราใช้ชีวิตอยู่จริง ความถนัดของพ่อแม่สิ่งแวดล้อม อะไรแบบนี้ครับซึ่งมันก็มีผลตั้งแต่จิตใจของคนในครอบครัวแล้วก็ มันเหมือนมันหลุดระบบอะเด็กมันพอมันไม่อยู่ในการศึกษาอยู่ในระบบมันก็จะมีคำถามของคนแล้วก็มันก็มีเป็นพลังงานลบให้กับ บ้านแล้วก็เด็กอะไรแบบนี้ครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ชี้แจงว่าความล่าช้าเกิดขึ้นในขั้นตอนการจัดส่งเอกสารขออนุมัติระหว่างผู้ปกครองและหน่วยงาน ล่าสุดได้ส่งเรื่องให้ศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่อนุมัติแล้ว ส่วนการจัดทำหลักสูตรยืนยันว่าผู้ปกครองมีอิสระเต็มที่
เพราะฉะนั้นบ้านผู้ปกครองเองเนี่ยหรือผู้จัดเองต้องทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้กับลูกหลานเขาเนี่ยว่า เราจะจัดแผนให้ประสบการณ์กับผู้เรียนกับลูกหลานเราเนี่ยจัดการเรียนแบบไหน เป็นแผนเขาเรียกว่าแผนการเรียนรู้ แบบประสบการณ์จริงก็ได้แบบพื้นที่จริงโดยเฉพาะเพียงเชียงใหม่เราที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งวัฒนธรรมต่างเนี่ยให้เด็กได้เรียนรู้ตามนี้ได้ครับไม่เป็นไรแต่ขอให้เราจัดแผนการเรียนรู้แบบนี้ออกมาแล้วเรามาทางศึกษาเทศเราก็ลงไปตรวจ ว่ามันตรงตามหลักสูตรเด็กเกิดสมรรถนะตรงตามที่ต้องการมาแค่นี้แหละครับผม
นายกสมาคมสภาการศึกษาทางเลือกไทย
ส่วนที่มีความจำเป็นเนี่ยจะ
ระบุที่มาปัญหาของกลุ่มบ้านเรียนเกิดขึ้นจากการแก้ไขคู่มือการดำเนินงานของกลุ่มการศึกษาทางเลือกที่ถูกจำกัดสิทธิ์ทั้งการขอจัดการศึกษาการกำหนดหลักสูตรรวมทั้งการประเมินที่ไม่ชัดเจน
เป็นมาตรการในการ ไปอยู่กับ สำนักปลัดกระทรวงได้ไหม แล้วก็มีเจ้าหน้าที่หรือ สำนักงานหรือว่ากลไกที่ดูแลเรื่องนี้ทั้งระบบเป็น one stop service เลยตั้งแต่ขออนุญาตจัดตั้ง การสนับสนุนนะฮะ การออก การประเมินผลนะฮะการออกใบ ประกาศอะไรต่างๆเหล่านี้เอาให้ชัดเลย ให้เป็นระบบการศึกษาหนึ่งที่มีความชัดเจนและมีความเท่าเทียมกับ สถานศึกษาในมาตรา 18 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 ครับ
จังหวัดเชียงใหม่มีบ้านเรียน 150 แห่ง นักเรียน 182 คน อยู่ในพื้นที่สพป.เชียงใหม่เขต 1 มากที่สุด 70 แห่ง นักเรียน 85 คน มีบ้านเรียนที่ยังไม่ได้รับอนุญาตอยู่ใน 5 จังหวัด คือจังหวัดชุมพร นครศรีธรรมราช ตาก เชียงใหม่ และระยอง ส่วนบ้านเรียนที่มีปัญหาด้านการประเมินผล พบในจังหวัดระยอง นครปฐม ฉะเชิงเทรา และกรุงเทพมหานคร บางส่วนต้องฟ้องร้องต่อศาลปกครอง และร้องเรียนต่อสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ThaiPBS รายงาน